สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Isolated Island Mutation นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับตัวเกมยังเป็นเวอร์ชันที่อยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในเกมกันครับผมให้เราสตาร์ตตัวเกมกันไปเลยนะเกมนี้นะครับไม่ได้รองรับมือถือทุกรุ่นนะครับตัวเกมยังเป็นแค่ตัว beta เท่านั้นเองนะครับผมนะ ก็มือถือที่ผมใช้อยู่ไม่รองรับนะครับ นี่ครับ ตัวภาพกราฟิกในเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหมือนใช้พวก เอ่อ Unity พัฒนาเลยนะครับนะเป็นกราฟิกที่ผมคุ้นหูคุ้นตามากนะ เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ ทำไมไม่มีเสียงเลยล่ะ ผมปิดเสียงไว้ ภาพมันเหมือนจะสวยนะครับแต่มันก็ยังไม่สวยนะงงไหม <laughs> มันเหมือนจะสวยนะครับแต่ยังไม่สวยนะครับ อ่าโอเค เดินถอยหลังมาหาเขาหน่อย อันนี้แบบติดเกาะแบบสองคนนะปกติจะติดเกาะคนเดียวนะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปสู้กัน ชกมือแล้วกันเปลืองนะครับเรียบร้อยครับ คือได้เนื้อมาถึงที่เลยนะแล้วก็ประทานเนื้อให้เขาหรือเปล่า ไปแล้วนะครับตามเขาไป เขาจะไปทำอะไรเนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลย คือวิ่งโอ้ยมันมีบ้านอยู่แล้วเหรอ <laughs> คือแบบเอ้ยชิลจัดเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ คือมันมีบ้านอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย มี cutscene ตัดเข้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับตัวกราฟิกอาจจะไม่ได้แบบน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบเกมดีกว่านะ ผมเซตปุ่มแล้วดีกว่าเออถ้าผมไม่ใช้ปุ่มวะ นี่ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะ อ่านี่ครับโอเค นี่มีกิจกรรมพวก Daily Bonus นะครับล็อกอินรายวันด้วยนะ อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราอ้อมตกตกตกอะไรวะนี่เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านกันนะครับ น่าจะมีกล่องอยู่มีเตียงเหรอ อ่ะได้ของครับกล่องแหละไม่ใช่เตียง ได้ของครบแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราจะไป ผจญภัยกันต่อ เฮ้ยผีเสื้อแบบนี้มันคุ้นมากเลยนะเหมือนเป็น template สำเร็จรูปนะครับเคยเห็นเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมเอาชีวิตรอดโจรสลัดนะครับเขาใช้ template ประมาณนี้เลย อ่าฮะ กระโดดได้นะแต่ว่ามัน เนินๆหน่อย อ่ะเอาของครับ คือเหมือนตอนนี้เขาให้ทำการโด้ของอย่างเดียวนะโด้ของจากกับกระท่อมชาวบ้าน หรืออะไรแบบนี้นะ คือโด้ไปเลยคือคุณโด้ได้โด้ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาคราฟของนะคราฟสติ๊กนะครับมาปิดป้าย ปิดป้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวโด้หลังนี้ก่อนไหนๆก็มาแล้วนะขอโด้หลังนี้ก่อน อ่ะ เรียบร้อยครับโด้ของเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวถอยก่อน วิ่งมาตรงนี้นะครับ มันมีวิ่งเร็วกว่านี้ไหม มันได้แค่นี้นะ โอเค อ่ายังไงล่ะนี่ อ่ะ ปิดไปครับ โอ้ my god แม่งอัจฉริยะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะเกมนี้ <laughs> ประชดนะครับ ประชดนะ คือแบบไม่ต้องคราฟอีเตอร์เลยใช่ไหม คือใช้มือชกล้วนๆเลยนะ ไม่เน้นความสมจริงนะครับ เน้นระบบเกมนะ นี่ครับ โอเค น่าสนใจ แล้วทีนี้ผมไปทำอะไรต่อล่ะ อ่า ต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหม เดี๋ยวขอโชคหินก่อน ไหนๆก็มาแล้วนะครับ คือแม่งก็โชคเหมือนกันนะ แค่เปลี่ยนปุ่มโจมตี อย่างนี้ก็ได้เหรอ นี้ก็ได้เหรอ โอเค ได้ก็ได้นะครับ อย่าไปซีมาก เอาเฮ้ย มันชี้ไปไหนล่ะ หืม เอานี่ เก็บอีกนะครับ เก็บอีก เก็บอีก โอเค โห แม่ไม้มวยไทยก็มาเว้ย เอามันชี้อยู่แถวนี้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันชี้ไปไกลนะ คือมันยังให้เราฟาร์มทรัพยากรอยู่นะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบชึบ อ่ะโชว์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 นะฮะทุกผู้ชม <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยว คือจุดหนึ่งแต่ละจุดนะครับ มันให้วิ่งไกลมากเลยนะ เออ อย่าบอกว่าไปตีหินตรงนู้นนะ ที่เป็นแร่ครับ คงไม่ใช่แล้วมั้ง บรรยากาศกราฟิกพอได้นะครับ ตัวเกมนี้ไม่รองรับมือถือหลายรุ่นแหละนะครับ คิดว่านะ เออ แล้วก็บางรุ่นก็กระตุกยับเลยนะครับ ผมเล่นใน Emulator นะครับ Emulator บางตัวก็ไม่รองรับนะ หอยทากเหรอ ตัวอะไรวะน่ะ มา <laughs> เล็งนะ โอ้โห แม่งอะไรกันวะเนี่ย สัตว์ในนี้นะ โอ้โห มันจะหาเอาฮาไปไหนวะเนี่ย พี่เอาฮาไปไหนเนี่ย มีอะไรตกมา เก็บก่อน เนื้อหอยทากว่ะท่านผู้ชม สุดยอด <laughs> แม่งมีอะไรสุดยอดกว่านี้อีกไหมเนี่ย โอเค โอ้ คือมันเป็นไอ้นี่เลยนะ ไอ้ตัวที่เล็กๆเกมเนี้ยแม่งทำมาเป็นตัวใหญ่ แบบง่ายๆเลย นั่นไง แมลงสาบป่ะน่ะ เอาเรื่องนะ คือเขาพยายามทำระบบเกมให้มันแปลกๆนะ แต่ระบบเกมใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องพัฒนาเรื่องตัวกราฟิกหน่อย นะ เพราะว่าตัวกราฟิกผมว่าอาจจะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ ถ้าปรับได้ดีกว่านี้นะครับ ตัวเกมก็จะน่าเล่นกว่านี้นะ แอนิเมชันตัวละครด้วยนะครับ เคลื่อนไหวยังไม่ค่อย smooth นะ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ แต่ถือว่าตั้งใจทำมาค่อนข้างดีนะครับ ไอ้นี่ก็รออย่างเดียวเลย คือไม่คิดจะช่วยอะไรเลยใช่ไหม ไม่คิดจะช่วยอะไรเลยใช่ไหม คือรออย่างเดียวเลย คือเนี่ยเดี๋ยวมันพาเราไปสู้กับตัวอะไรอีกไม่รู้นั่น ยุงเหรอวะ หรือตัวอะไรน่ะ โอ้โห คือสัตว์ในเกมนี้ตัวใหญ่หมดเลยนะ เล็งครับ ผึ้งหรือต่อ ต่อ ต่อ หืมเล็งก็เล็งยากยาก เล็งยากเกินไปนะครับ มา ฮึบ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  โอเค นี่ก็น่าจะเป็นตัวระบบ gameplay ที่ผมเล่นให้ดูนะ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมนี้นะครับ มันสามารถทำการ craft อะไรได้บ้างนะ ก็คือตัว craft อันนี้เขาจะแบ่งเป็นประเภทนะครับ จริงๆมันเอาอาวุธกับตัวเครื่องมือครับ มารวมกันเลยนะ อยู่ในตัวนี้เลย น่าจะรวมกันได้แหละ ไม่ไม่ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับ ก็จะมีด้านบนนะครับ จะเป็นพวก ไม้ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับ มีแคมป์อ่าไม่ใช่แคมป์ไฟ คอปไฟนะครับ แล้วก็ลูกธนูต่างๆเลยแบบนี้มีนะครับ มีพวกมีดโต้ด้วยนะครับ มีกันเนาะ มี เอ เค ด้วยนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทรัพยากรต่างๆ มีอาหารนะครับ ที่สามารถทำการอ่าทำอาหารได้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ก็คือเกมนี้จริงๆเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ แบบอ่าเขาเรียกอะไรแบบงบน้อยนะครับ ก็คือ เอาสิ่งที่มีนะครับ ในในตัวพัฒนาเกมครับ มันยำใส่ในเกมนี้นะครับ แล้วก็ทำระบบเกมขึ้นมานะ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะ ใครอยากเล่นเกมแปลกๆก็ลองดูเกมนี้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ